ผมก็เอา บ่ต้องนับ เรียงไปเลย พันเป็นพันไปเลย ร้อยเป็นร้อย พันเป็นพันไป ครับ มันจะหมดยอดไง ครับ บ่ต้องนับหรอกครับ เดี๋ยวรวมเป็นมาแล้ว มันจะเช็คเอง ครับ ทยอย ครับ ทยอย ครับ รวมมาแล้วก็รวมมาครับ ทั้งสี่ต้น รวมเป็นต้นต้นเดียว
มียางไหมอ่ะ
ครับ มา
เอานี่ไง
เอายางลงไป ใบพันเป็นพันไปเลยนะ ที่เขาเอากรรมการกลางน่ะ เห็นเลยครับ แจกเลย โอ้ย ครับ นี่ครับ ยังบ่ทันฮู้ยอดครับ ท่านสารเชิญชม ผู้ช่วยนิตยา เจียวหาน ครับ มาร่วมต่อยอดเป็นจำนวนเงินครับ 2,000 บาทครับ ขอบคุณมาก สาธุ
สาธุกับนายช่างเชิญชมนะครับ ให้งานล้นมือล้นเหลือนะครับ หาช่างมาบอกผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะช่วยทำ
เอามารับของจากหลวงพ่อครับ ตามเชิญชมผู้ช่วยครับ รับของตำรวจจากหลวงพ่อครับ ครับ ดูนี่ต่อยอด
ให้นับเลย
เอา เอาอะไรซื้อมาต่อให้แน่
เดี๋ยว เดี๋ยวแจ้ง
เอาของ
ไปแล้ว
เอาของ ครับ ไปยืม ต่อยอดอีกต่อเลยดิ
เดี๋ยวรอทั้งหมดเรียบแล้วต่อไปเรื่อยๆ
ก็คือก็ถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวเอาได้ซื้อเลยครับ รับของจากหลวงพ่อครับ นี่
โอ้ 99 แล้ว ปีหน้า 100 ปี
เอาเลย
รับผ้าขาวม้าหลวงพ่อก็ถือ หลวงพ่อมอบผ้าขาวม้าให้ในช่าง ในช่างใหญ่ใจเขาขอ เอาสีเหลือง เดี๋ยว
ขอภาพ
ขอ
เอานี่เลยครับ เอาถ่ายภาพด้วย
ถ่ายภาพ ไม่ กล้องอยู่ไหนอ่ะ
เป็นหยังล่ะบัดเนี่ย
ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็น ถ้าใครอยากจะบูชาธงก็ได้
เอาเงินในบาตรดิ
เอาเงินในบาตร เงินในบาตรนี่มีแต่บาตร อันนี่เนี่ย อยู่ในนี้มีครับเนี่ย โอ้ย เงิน มีแต่เงินมีแต่ทองอยู่ในบาตรวันนี้ นี่ อยู่นี่อีก นี่เอา นี่ โอ้ นับไม่หมดแล้วเนี่ย อันบิณฑบาตนะครับ เราจะถวายให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ เราจะนับเงินแต่เป็นเงินส่วนรวมนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้เขาแล้วเมื่อวานนี้
ครับ ก็เข้ากันในเด้อครับ วันนี้เป็นบุญเบิดมื้อครับ วันนี้เฮาก็จะจึงฮอดเพลครับ เดี๋ยววันเพลเพิ่นก็จะเตรียมไว้อยู่นี่ เป็นเพลของวันอาทิตย์ครับ ทางบ้านเราก็พูดที่เตรียมเพลไว้ อันนี้ 4 โมงกว่าแล้ว แต่ว่า ครับ รับไหว้ผูกแขนจากท่านหลวงพ่อแล้วก็ ท่านนี้กำลังที่ฮู้ยอดของกฐิน ฮู้ยอดได้แล้วพี่น้อง ก็มีความประสงค์อยากต่อยอดว่าเป็นเงินเท่าใด ครับ เงินอยู่นี่ก็ที่จะบอกกับพ่อแม่พี่น้องรับทราบ ต้องเฮามีความหวังครับในการจัดงาน เพราะว่างานบุญกฐินครับมีปีละครั้งครับ มีอยู่เดือนเดียวครับ สำหรับการเฮ็ดบุญกฐินครับ ตั้งแต่มื้อ